ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องดูดวง chanel โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังสำหรับท่านใดที่กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงอวยชัยให้ท่านนั้น มีโชคลาภ มั่งคั่งร่ำรวย เป็นเศรษฐีกันทั่วหน้าเทิน รวยรับทรัพย์ 5 ราศี ชีวิตเข้าสู่เส้นทางเศรษฐี มีเงินล้านในบัญชี จะเป็นท่านดวงดีที่เกิดราศีไหนบ้าง เชิญมารับฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ อันดับ 1 ชาวราศีกรกฎ ราศีกรกฎบอกเลยว่าดวงชะตาฟ้าเปลี่ยนแล้ว ชีวิตของท่านถือว่าดีขึ้นทันตาเห็น โดยเฉพาะการงาน ปีที่ผ่านมาเป็นบททดสอบเรื่องการงาน มีหน้าที่รับผิดชอบ และแรงกดดันเยอะมาก หลังจากนี้หากคุณตั้งใจทำงาน จะมีพลังบวก และคุณจะประสบความสำเร็จครั้งยิ่งใหญ่ ไม่ว่าจะหยิบจับทำการใดๆ สำเร็จแน่แท้ การเงินมีโอกาสหาเงินได้จากความตั้งใจ มีโอกาสรับทรัพย์จากหลากหลายช่องทาง คุณจะประสบความสำเร็จทางด้านการเงินอย่างแน่นอน ส่วนด้านความรัก คนโสด พบรักแดนไกล คนมีคู่ รักกันดี ช่วงนี้ขอแนะนำให้ทำบุญบริจาคโลงศพ อานิสงส์ผลบุญจะทำให้ดวงชะตามีความมั่งคั่งร่ำรวย อันดับ 2 ชาวราศีสิงห์ ราศีสิงห์ ดวงชะตาฟ้าเปิดแล้ว โอกาสทองมีมาเยือน การงานมีคนให้โอกาส ซึ่งคุณจะได้งานใหม่ แต่อาจจะต้องปรับตัวกับสังคมเยอะมาก มีโอกาสก้าวหน้าสูงมากในช่วงปีนี้ การเงินมีรายได้ มีโชคลาภลอย แต่ระวังจะเสียเงินกับคนรอบข้าง ส่วนการค้าการขายดีอย่างต่อเนื่อง มีโอกาสได้กำไรหลักแสนถึงหลักล้าน ด้านความรัก คนโสด สุดปัง มีโอกาสได้เลือก สำหรับคนที่มีโอกาสเลือก ต้องเลือกให้ดี คนมีคู่ อบอุ่น ช่วยกันประคับประคอง และเป็นกำลังใจให้กัน 3. ราศีพิจิก ดวงชะตาของคุณเป็นปีที่คุณนั้นถือว่าดวงชะตาก้าวเข้าสู่ขั้นมหาเศรษฐีในปี 2568 อย่างแน่นอน การงานความรับผิดชอบเยอะ ซึ่งคุณจะต้องตั้งใจ ซึ่งจะมีคนคอยช่วยเหลือ ผู้หลักผู้ใหญ่ให้การช่วยเหลือดี ประสบความสำเร็จแน่ การเงินมีโอกาสรับทรัพย์จากหลากหลายช่องทาง ความมั่งคั่งร่ำรวยมีมาถึงแน่ ถือว่าการเงินประสบความสำเร็จไปอีกขั้น ด้านความรัก คนโสด สมหวังสามารถเริ่มต้นรักใหม่ได้ คนมีคู่รักกันดี 4. ชาวราศีตุล การงานดาวแห่งความสำเร็จถือว่าเป็นปีแห่งโอกาส คุณจะมีความสำเร็จทางหน้าที่การงาน ได้ตำแหน่งงานที่หวังเอาไว้ ผู้ใหญ่ให้การสนับสนุน ถือว่าโดดเด่นสุดๆ ส่วนการเงิน มีโชคลาภ มีเครดิตการเงินดีขึ้น สามารถขยับขยายธุรกิจและการลงทุนใหม่ๆ ซึ่งมีดวงด้านอสังหาริมทรัพย์ เงินสะพัด มีโอกาสรับทรัพย์จากหลากหลายช่องทาง ด้านความรัก คนโสด สมหวัง เริ่มต้นรักครั้งใหม่ได้ คนมีคู่ อบอุ่น สมหวัง สามารถขยับขยายครอบครัวให้ดีขึ้น สุดท้ายนี้ ชาวราศีธนู การงาน มีดวงการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายงาน ได้เรียนรู้งานใหม่ๆ คนร่วมงานคอยสร้างปัญหาให้ปวดหัว แต่คุณจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดี ไร้ซึ่งอุปสรรคปัญหา การเงิน มีช่องทางใหม่ๆ มีรายได้เข้าหลากหลายด้าน มีเรื่องที่จะทำให้คุณนั้นประหลาดใจ บางท่านเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง แล้วลุ้นรางวัลใหญ่ ด้านความรัก คนโสด มีโอกาสเจอคนรักใหม่ คนมีคู่ ความรักอาจห่างเหินได้ ไม่เชื่อไม่ลบหลู่ รู้เชื่อไม่งมงาย มันใช้ปัญญาตริตรอง อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ และกดแชร์ด้วยนะคะ